สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วเนาะมาอยู่ที่เกมค่าย PG อีกแล้วนะคะ ทุกคนมาอยู่เกมใหม่ใหม่ล่าสุดเลยทุกคน เป็นเกม Emoji Riches หรือเปล่าอ่านผิดถูกต้องขออภัยด้วยก็แล้วกัน เกมนี้ซื้อฟรีเกมไม่ได้นะ ตารางเกมคล้ายๆกับเกมตัวตุ่น เหมือนกันเลยนะคะ bet ขั้นต่ำ4 บาทค่ะทุกคนแต่วันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต bet 12 บาทละกันเนาะ เรามาทุนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ทุน300 บาทนะคะทุกคนเสียดายไม่มีตัวคูณ เกมนี้จะแบบ ถ้าตัว Y ลงก็คือตัวคูณบวกคูณไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน อย่างนี้นะ เอ้ย scatter 3ตัวทุกคน มันจะเป็นเกมไวหรือเปล่า ว้าว อุ้ย เข้าฟรีเกมทุกคน เข้าฟรี bet 12 บาทจ้าแม่ ไปดูกันค่ะ มาดู combo ฟรีเกมกันว่าจะเลิศไหม โอ้ยบวกตัวคูณเพิ่มเก๋นะ คูณ6แล้วแต่ยังไม่แตกเลย มาแล้ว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  เฮ้ย มาแล้วสวยค่ะ คูณ14ไปจ้า สวยมาก 285 บาท มาทุน300 บาทนะ ไปสิ มาต่ออีก6รอบหมุนค่ะ ลูกระเบิด ลูกระเบิด มาอีกขอเน้นๆ ขอระเบิด อุนจิมา เฮ้ย สวย สวยด้วยเต็มกระดานไปเลยดิ อุ้ยสวย คูณ18ไปช็อตนี้ค่ะ งามมาก โอ้ยกี่บาทวะเนี่ย 518 บาททุกคน เฮ้ยเลิศนะ เกมใหม่ล่าสุดนะคะค่าย PG เกมอีโมจิ เฮ้ยสวยอีก5รอบ ขอสวยๆละกันเนาะ คูณ20รอบหมุนสุดท้ายค่ะ โหยน่าเสียดายนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่บวกมา800บาทนะคะทุกคน กำไรก็เน้นๆเลยแล้วกันเรามาทุน300กำไร700สำหรับวันนี้ก็โอเคนะพอนะได้นะทุกคนนะคะทุกคนฝากไว้แล้วกันนะคะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า